วิธีนำภาพหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ มาแทรกใส่บนคลิปวิดีโอบน CapCut นะคะทำยังไงเดี๋ยววันนี้แม่ซูน่าพาไปทำนะคะ ทุกคนเริ่มแรกเลยนะ เมื่อเราได้คลิปวิดีโอแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เราสังเกตดูแถบเมนูด้านล่างนะ เลื่อนเลยค่ะ แล้วมาหาคำว่าภาพซ้อนตรงนี้ค่ะ เราจิ้มเข้าไป จากนั้นกดเพิ่ม Overlay ค่ะ ทีนี้นะคะให้เราสังเกตดูหมวดหมู่ด้านบนนะ มันจะมีตัววิดีโอแล้วก็รูปภาพนะคะ ตอนนี้ก็คือไฟที่มันเป็นสีขาวสว่างอยู่ตรงวิดีโอแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอเข้าไปนะคะ สมมติ ยกตัวอย่างนะคะ แม่ซูน่าก็จะกดคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ เราจะเลือกรูปภาพเข้าไปด้วยติ๊กมาตรงแถบเมนูรูปภาพแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ ขออนุญาตนะคะ จิ้มเข้าไปแบบนี้ แล้วกดคำว่าเพิ่มด้านล่างค่ะ จิ้มเข้าไป เมื่อกี้ก็คือแม่ซูน่าเอาทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพมาใช่ไหมคะ ให้สังเกตดูที่กรอบสีขาวก่อนนะว่ามันขึ้นอย่างกรอบสีขาวอันนี้คือมันขึ้นตัวรูปภาพใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวรูปภาพตัวนี้ค่ะ เราสามารถขยับได้นะคะ สามารถใช้ 2 นิ้วเนาะย่อขยายได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้จุดตำแหน่งที่เราต้องการคือแบบนี้ได้เลย จากนั้นตัวคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ เราก็ไปจิ้มตรงคลิปวิดีโอให้ขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวคลิปวิดีโอขึ้นมาแล้วแบบนี้แล้วมันอะใหญ่เต็มจอเท่ากับคลิปแรกของเราใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้ 2 นิ้วค่ะ ย่อขยายแบบนี้นะคะ แล้วเอาไปจัดวางไว้จุดที่เราต้องการแบบนี้คือได้เลย ตามความเหมาะสมตามความสวยงามของเรานะคะ เราเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาไว้แบบไหนนั่นเองเนี่ยเราก็จัดเรียงได้เลยค่ะอยากขยับตัวรูปภาพก็จิ้มมาใหม่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขยับแบบนี้นะคะ พอใจในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกด้านบนนะคะ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าชอบมาค่ะ ไม่อยากพลาดสาระดีๆ กดติดตามแม่ซูน่าไว้นะคะ